แอมพูตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องฝ้าแดด ผิวหมองคล้ำ จุดด่างดำฝังลึก แล้วก็พวกรอยดำใต้ตาต่างๆช่วยได้ด้วย ใช้จนหมดแล้วนะคะ ในกล่องนี้คือใช้จนครบจนหมดแบบไม่เหลือเลยสักชิ้น คือผิวดูกระจ่างใสขึ้นแบบดูขาวขึ้นจริงๆ สวัสดีค่ะ this is pear ค่ะ ทุกคนก่อนนะเนี่ยคือแพรไปเจอรีวิวสกินแคร์แบรนด์หนึ่งมานะคะ ซึ่งน่าใช้มากๆ เขาจะช่วยเรื่องผิวหน้าใส แล้วก็ช่วยเรื่องปัญหาจุดด่างดำต่างๆ ซึ่งเป็นปัญหาของผิวหน้าของแพรตอนนี้เลย แล้วนี่แทนแดนคือแพรเนี่ยใช้จนหมดแล้วนะคะ ในกล่องนี้คือใช้จนครบจนหมดแบบไม่เหลือเลยสักชิ้น และคลิปเนี้ยก็เลยจะเอามาป้ายยาทุกคนว่ามันจึ้งมากขนาดไหน น้องคนนี้นะคะมีชื่อเต็มๆว่า Garnier Vitamin C Ampoule Serum ค่ะ ทุกคนตอนนี้คือแอมพูแบบฮิตมาก เพราะว่าเขาเป็นสกินแคร์ในแบบรูปแบบใหม่อะที่มาในสารบำรุงด้วยความเข้มข้น สามารถบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ แล้วเวลาเอามาบำรุงผิวหน้าแล้วเนี่ยมันทำให้เห็นผลได้แบบจริง แล้วก็เห็นผลได้ไว คนก็เลยฮิตใช้กันมากๆ โดยเฉพาะตอนนี้พวกบล็อกเกอร์เกาหลีอะไรต่างๆ คือฮิตใช้แอมพูมาก แล้วแพรก็เคยใช้แอมพูมาก่อนหน้านี้แล้ว รู้สึกว่ามันเป็นสกินแคร์รูปแบบในการที่แบบบำรุงผิวแล้วมันทำให้เห็นผลได้ไวและเห็นผลได้เร็วเห็นผลจริง ก็เลยชอบอย่างแอมพูของการ์นิเย่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใช้แล้วแบบจึ้งอ่ะทุกคนเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ก็เลยจะเอามาป้ายยาให้ดูเผื่อใครยังไม่ทราบนะคะว่าแอมพูคืออะไรเดี๋ยวแพรจะบอกให้แอมพูเนี่ยก็คือจะเป็นสกินแคร์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมาในรูปแบบเป็นน้ำๆคล้ายเซรั่มแต่ว่าจะมีความเข้มข้นมากกว่าสารบำรุงจะอัดแน่นมากกว่า แล้วอย่างแอมพูของการ์นิเย่อันเนี้ยคือเขาจะมาในรูปแบบหลอดเล็กๆ อย่างนี้ใช่ปะเนี่ยอันนี้คืออันที่แพรใช้ไปแล้วนะแพรมีตัวอย่างอันที่ยังไม่ได้ใช้ให้ดูนี่เขาจะมาในรูปแบบหลอดเล็กๆ อย่างเงี้ยแล้วเวลาใช้แต่ละครั้งเนี่ยคือแกะแล้วก็บีบออกพอบีบออกเสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาทาที่หน้า แบบว่าใช้ครั้งเดียวจนหมดหลอดแบบนี้ไปเลยนะ และที่เห็นเป็นอันเล็กๆ จิ๋วๆ แบบนี้นะ ข้างในคือสารบำรุงนี่แบบเข้มข้นอัดแน่นมาก แล้วก็สามารถทำให้บำรุงผิวได้แบบตรงจุด แล้วก็เห็นผลได้ไวมากกว่านะคะแต่ทุกครั้งที่ใช้ก็คือจะได้ความสดใหม่ เพราะว่าแกะปุ๊บก็คือใช้จนหมดเลย แล้วก็ทิ้งไปได้เลย อย่างแอมพูบางแบรนด์ที่ก่อนหน้านี้แพรเคยใช้มา ก็จะมีนะที่มาเป็นแบบในรูปแบบขวดๆแล้วก็บีบใช้เอาอะไรอย่างเงี้ย คืออันนั้นเวลาแกะออกมาแล้วอ่ะบางทีมันอาจจะแบบโดนลมโดนอะไรบ้างนะคะ มันจะทำให้สารบำรุงอ่ะอาจจะเกิดการเสื่อมประสิทธิภาพในการบำรุงได้ อาจจะทำให้บำรุงได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของการ์นิเย่อ่ะเขาก็จะมาแบบอันเล็กๆอย่างนี้ ก็คือได้ความสดใหม่ปังแน่นอนแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนั้นที่แพรลงคลิป how to ทำยังไงให้ขาวขึ้นอ่ะ จากตอนเด็กๆที่อย่างเงี้ย แล้วก็โตมาคือผิวก็มีความขาวขึ้นอะไรขึ้นอย่างงี้นะคะ ก็มีคนถามว่าเห็นพูดแต่เรื่องแบบบำรุงผิวตัวว่าให้ทำไงให้ตัวขาวขึ้นแล้วผิวหน้าทำยังไง แพรก็แบบว่ะลืมบอก คือจริงๆอยากจะบอกว่าแพรโตมากับการ์นิเย่สีเหลืองเลยนะคะ ตอนสมัยนั้นก็คือใช้ที่แบบเป็นกระปุกกระปุก อันนั้นก็คือจะเป็นรูปแบบครีม ใช้ตั้งแต่อายุประมาณ 14-15 จนโตจนแบบขึ้นม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยจนแปลงโฉมมาเป็นอย่างนี้เลยเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยบอกในคลิปหรือว่ายังไม่เคยพูดที่ไหนนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆในกลุ่มอะไรเงี้ยคือรู้หมดเลยว่าฉันใช้การ์นิเย่สีเหลืองโตมากับการ์นิเย่สีเหลืองจริง คือแบบอันนี้คือแบบแพร confirm ได้เลยว่าการ์นิเย่สีเหลืองคือทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นจริงๆ confirm เลยเพราะว่าใช้เองตั้งแต่อายุ 15 อ่ะเรากลับมาดูกันที่แอมพูตัวนี้กันบ้างนะคะ แอมพูตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องฝ้าแดด ผิวหมองคล้ำ จุดด่างดำฝังลึก แล้วก็พวกรอยดำใต้ตาต่างๆอ่ะช่วยได้ด้วย เพราะว่าสารสกัดหลักๆของนางก็คือวิตามินซีแล้วก็ไนอาซินามายนะคะ ซึ่งแพรจะบอกว่าทุกคนจำไว้เลยนะ ว่าสารสกัดแบบวิตามินซีกับไนอาซินามายเนี่ยสองตัวนี้จะช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิวนะคะ แล้วในแอมพูตัวนี้คือมาแบบข้นๆเลยมาแบบเน้นๆแน่นๆจัดเต็มเลยทุกคน ใน 1 กล่องนะคะเขาก็จะมีทั้งหมด 12 ชิ้น ให้เอาไว้ใช้ได้ทั้งหมด 6 วัน วันละ 2 อัน ก็คือเช้าแล้วก็เย็นนะคะ เวลาใช้ก็คือแกะแล้วก็ใช้ให้หมดเลยในทีเดียวเพื่อความสดใหม่ของสารบำรุงนะคะ แล้วแพรก็ได้ลองใช้มาจนครบคอร์สครบ 6 วันเลย แล้วก็ถ่ายเก็บไว้ให้ทุกคนดูแล้วเรียบร้อยด้วย จุดที่มีปัญหาผิวของแพรเลยนะคะ ก็คือพวกจุดด่างดำต่างๆบนหน้าแล้วก็ชัดๆมากๆก็คือรอยใต้ตาดำค่ะ
นี่คือ before after ของแพรหลังจากที่ได้ทดลองใช้ 6 วันนะคะ พวกรอยสิวต่างๆเนี่ยก็จางลง แล้วก็รอยใต้ตาดำก็คือสว่างไบรท์ขึ้นเลยค่ะ
หลังจากที่แพรลองใช้มาครบทั้งหมด 6 วันน่ะ ก็คือรอยสิวตรงกลางหน้าผากอะทุกคนที่มันเป็นจุดด่างดำอะเป็นรอยดำอะคือจางลงไปแบบจางลงไปเยอะมาก ส่วนบริเวณใต้ตานะคะ มันก็จางลงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้จางลงอย่างเห็นได้ชัดเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้เข้าใจเลยว่าแบบเป็นคนแบบใต้ตาดำมาตั้งแต่เด็กนะคะ อาจจะเป็นแบบภูมิแพ้หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า แล้วก็นอนดึกนอนน้อยนอนน้อยมากๆ แล้วยิ่งช่วงที่ไปเกาหลีก็คือป่วยอีกหนักกันเข้าไปใหญ่ แต่ว่าหน้าดูมีความ fresh มีความสดใสมากขึ้นนะคะ คือผิวดูกระจ่างใสขึ้นแบบดูขาวขึ้นจริงๆ แล้วเวลาใช้อะเนื้อแอมพูของเขาเข้มข้นอยู่แล้ว แล้วมันก็เลยทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นดีมากนะคะ แต่ว่าพอตอนแพรลงแอมพูอะแพรก็ลงเนื้อครีมต่อเพื่อเติมความชุ่มชื้นแบบจัดเต็มตามชีวิตประจำวันของแพรอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ไปลองตำกันเลยนะ ถ้าเกิดใครที่หน้ามีปัญหาจุดด่างดำมีรอยดำจากสิวอะไรอย่างเงี้ยได้เลย แต่พวกเรื่องรอยแดงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้จางไปอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่รวมๆคือความหน้าใสนี่คือแบบ จึงคือดี ทุกคนไปซื้อมาลองใช้กันได้เลยนะคะ ราคา 1 กล่อง 499 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแพรจะแปะรายละเอียดไว้ให้แบบละเอียดละเอียดเลยใต้คลิป หรือว่าใครอยากจะซื้อแบบแยกชิ้นเล็กๆ เอามาใช้ก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้อันละ 39 บาทเท่านั้นนะคะ ตามเซเว่นมีขาย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย